งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ การทำงานวันนี้นะครับ
อีกหนึ่ง
อยู่พื้นที่สูงนะครับ
มือสั่นเดียวสู
มีสั่นด้วยนะครับ
เราก็กินมือสั่นเลยเลย
เพราะว่าเราอยู่ที่สูงนะครับ วันนี้จะเอาแบบลงนะครับ นี่ครับ
วัน
งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ แรงงานเกาหลีใต้นะครับ แรงงานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ ระบบ อี พี เอส Thailand ครับ ทำงานนะครับ ใครที่กำลังจะมาก็เข้ามาดูได้นะครับ ใครที่รอบินแล้วก็กำลังเรียนนะครับ ว่างานก่อสร้างเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูกันวันนี้ คล้องถอดแล้วก็จะยึดสลิงแบบนั้นนะครับ ยึดสลิงแล้วก็จะใช้ปั๊มด้านบนนะครับ หย่อนลงด้านล่างนะครับ ความสูงประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ จากด้านล่างขึ้นมานะครับ ด้านล่างเป็นแม่น้ำครับ ก่อสร้างทำสะพานครับ บ่าวบ้านโนนคนสารคามครับทำสะพานนะครับ นี่ด้านล่างสะพานครับ เราจะใช้ลอกสองตัวยึดแล้วก็ถอดนะครับ ถอดเหล็กข้างบนออกแล้วก็จะหย่อนสลิงลงมายึดนะครับ ทั้งสี่ตัวครับ สี่มุมครับ นี่ครับ การทำงานวันนี้นะครับผม วันเสาร์นะครับ วันเสาร์พรุ่งนี้หยุดนะครับ แรงงานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ของเราเป็นวันหยุดนะครับ นี่การทำงานนะครับ พื้นที่จะสูงนะครับ ความปลอดภัยเราก็ต้องพร้อมนะครับ นี่ครับ ของเชือกนะครับ เชือกอันจอนนะครับ การทำงาน ความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งนะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นงานอุตสาหกรรมหรืองานเกษตรก่อสร้างนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ แล้วของอีกสองตัวนะครับ
สี่พันนะครับ
คนไทยนะครับในคนไทย คนใสเอา
อุดรครับ ผู้หลวนครับ
<laughs> อุดรครับเอานี่ครับบอกกับคนอุดรใช้ภาษาลาวนะครับ ภาษาอีสานได้นะครับนะครับ คนอุดรครับ อุดรหลายครับ ใส่งานบ่าวบ่อนนคนสารคามเนาะครับนี่ครับ อุดรหลายหลายมาที่หนึ่งครับนะครับ
หลายกระมูแม่นอำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญนะครับการทำงานนะครับ หลายคนก็อยากเข้ามาเฮ็ดงานนำว่าท่านเนาะไอ้ผมไปเฮ็ดนำแน่ว่าท่านนะ
ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าแยกครบสอง
<laughs> ด้านบนก็มีวอนะครับ เพื่อสื่อสารกันครับผม
ภาคนั่งรถ
หลายคนก็อยากมาทำงานด้วยนะครับ
เอาคุณ
<laughs> งานก่อสร้างเป็นแบบใดทายให้มึงแน่ว่าซั่นเนาะครับ
เอาเลี้ยงเลี้ยง
เดี๋ยวมื้อนี้มาทายให้มึงครับ การทำงานครับ ผู้ใดกำลังรอสัญญาจ้างก็สู่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนหนาวมานี่แหละครับ แรงงานก่อสร้างประมาณสองร้อยโอ้สองพันหกร้อยกว่าคนนะครับ สิบหกประเทศนะครับ จะเลือกตัวเข้ามานะครับประมาณเดือนตุลาเนี่ยแหละครับ
ยาสัน
ฟังข่าวสารดีๆ ติดตามระบบ อี พี เอส Thailand เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดที่รอสัญญาจ้างนะครับ ใครที่กำลังเรียนนะครับ ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบมาทำงานด้วยกันนะครับ ค่าแรงเกาหลีใต้ช่วงนี้ดีนะครับ ขึ้นทุกปีนะครับ แรงแรงแรงงานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างก็ขึ้นนะครับ เงินดีนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามากับเงินดี เงินดีปะคุณ
ดีครับดีครับบริษัทดีกันดีครับบริษัทอื่นผมบ่รู้นะครับ
อ่า เงินดีเงินดี อ่า ขึ้นอยู่กับบริษัทครับผม ขึ้นอยู่กับบริษัทเนาะบ่เหมือนกันครับผมสำหรับ งานก่อสร้างนะครับ
นัตถิปาปัง
ที่พักฟรีนะครับ
อกุคโตแปลว่า
ที่พักฟรีกินอยู่ฟรีนะครับ
บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป
<laughs> เปิดอีหยังให้มึงเนาะ <laughs> ทางถึง
แต่ไหนก็ควร
นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอตัวทำงานก่อนนะครับผม สู้ๆครับ